หกราศีเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่ ประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นใครบ้าง ติดตามรับชมในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ราศีแรกนะคะ ได้แก่ชาวราศีเมถุน ต้องบอกว่าดวงชะตาของคุณก่อนหน้านี้ ป่วยจิตป่วยกาย บางคนก็ท้อแท้ถึงกับหมดกำลังใจเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ขอให้มั่นใจว่านับจากนี้ไปปัญหาต่างๆ ก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของหนี้สินเก่าๆ จะมีคนมาคอยช่วยเหลือและที่สำคัญลูกหนี้ที่เคยติดค้างไว้ก็จะมาเคลียร์ มาเจรจากับคุณด้วยค่ะ นอกจากนี้โชคลาภแห่งความสำเร็จก็จะมาเยือนของคุณแล้ว ดาวเจ้าเรือนประจำตัวของคุณ โคจรอยู่ในเรือนลาภะ นั่นแสดงว่าคุณจะมีโชคเกิดจากตัวของคุณนั่นเอง ก็ลองพิจารณาดูตัวเลขของคุณ ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดพศเกิด รวมถึงเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณ ตรงนั้นแหละค่ะ จะทำให้คุณเกิดโชคได้ สีโชคดีของคุณคือสีขาว สีเขียว สีแดง เลขโชคดีของคุณคือเลข สอง สี่ หนึ่ง แนะนำหาโอกาสทำบุญเสริมดวง โดยการถวายสังฆทาน และก็ถวายพระประจำวันเกิดของคุณ จะได้เสริมวาสนาบารมีค่ะ ราศีที่สองได้แก่ ผู้ที่เกิดในราศีธนู ที่ผ่านมาสะดุดติดขัดมีปัญหามากมาย เจอแต่เรื่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ บางคนถูกหลอกถูกโกง หนำซ้ำปัญหาเก่าๆยังคงคาราคาซัง แต่มีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งค่ะ เรื่องของความสำเร็จและเรื่องของโชคลาภนั่นเอง ดาวเจ้าเรือนราภะสถิตอยู่ในเรือนพันธุ พันธุหมายถึงทรัพย์สินขนาดใหญ่ นั่นแสดงว่าช่วงนี้คุณจะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่เข้ามา ก็ลองพิจารณากลุ่มตัวเลขที่จะทำให้คุณมีโชค ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถ จะส่งผลทำให้คุณเกิดโชคใหญ่ หรือแม้กระทั่งเลขโฉนดที่ดินด้วยค่ะ ตรงจุดนี้แหละค่ะ จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปเลยทีเดียว สีโชคดีคือสีม่วง สีฟ้า สีขาว เลขโชคดีของคุณคือเลข เจ็ด หก สอง แนะนำทำบุญเสริมดวงด้วยการไหว้พระแม่ธรณี เพื่อเสริมความมั่นคงความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณค่ะ ต่อมานะคะ คือผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ ต้องขอคารวะจากใจจริงๆ คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ เรียกได้ว่าพ้นเคราะห์แล้วค่ะ จังหวะดวงดาวส่งผลดีโดยเฉพาะดวงดาวรายได้ เรียกว่าปังมากเลยทีเดียว ดาวเจ้าเรือนลาภะสถิตอยู่ในเรือนสุภะ สุภะแปลว่าความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเรื่องของกลุ่มตัวเลขที่จะทำให้คุณมีโชค ก็ลองดูตัวเลขสุภะนั่นหมายถึงสถานที่สูงๆ หรือสถานที่ไกลๆ ที่จะทำให้คุณเกิดโชค ถ้าใครเดินทางก็ลองพิจารณาดูตัวเลขตั๋วเครื่องบิน ตัวเลขที่นั่งของคุณก็ได้ค่ะ รวมไปถึงใครไปไหว้พระขอพรในสถานที่สูงๆ ก็ลองเสี่ยงเซียมซีหรือจุดประทัด หรือแม้กระทั่งจุดตัวเลขธูปมงคล จะทำให้คุณปังและมีโชคใหญ่ สีโชคดีของคุณคือสีเทา สีม่วง สีขาว เลขโชคดีของคุณคือเลข เก้าเจ็ดสอง แนะนำเสริมดวง ไหว้พระปรางถวายเนตรค่ะ ต่อมานะคะคือราศีกุม ช่วงนี้จะมีจุดเปลี่ยนจุดสตาร์ทวงรอบชีวิตใหม่ๆหลายเรื่องโดยเฉพาะดวงดาวของการงานส่งผลทำให้คุณมีเกณฑ์ที่มั่นคงขึ้น เพียงแต่ว่าคุณจะมีรายจ่ายทิ้งรายรับแบบไม่เห็นฝุ่น แต่ก็อย่าเพิ่งกังวลใจไปค่ะ ข่าวดีดวงดาวแห่งโชคลาภยังส่งผลทำให้คุณมีเกณฑ์มีโชคใหญ่ ดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรอยู่ในเรือนลาภะ นั่นหมายความว่าตัวตนของคุณจะมีโชคนั่นเอง ก็ลองพิจารณากลุ่มตัวเลขรอบตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิด เลขท้ายบัตรประชาชน จะทำให้คุณมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ สีโชคดีของคุณคือสีดำ สีฟ้า สีเทา เลขโชคดีของคุณคือเลข แปดหกเก้า แนะนำทำบุญเสริมดวงด้วยการสร้างโบสถ์สร้างวิหารค่ะ ราศีต่อมาก็คือชาวราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกรคุณเป็นคนขี้ลืม เอามากๆเลยค่ะ บางทีเนี่ยนะคะ เราจดไว้แล้วแคปหน้าจอเอาไว้แล้ว หรือหลายๆคนก็เป็นสายเฉียด บางทีก็พลาดไปแต้มหนึ่ง บางครั้งก็เกินไปแต้มหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะ จังหวะดวงดาวจะส่งผลดี คุณต้องมีสติให้มาก และจำให้แม่นด้วยนะคะ ดาวเจ้าเรือนราภะโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิ นั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคจากเพศตรงข้าม หรือคนรอบข้างนั่นเอง ก็ลองพิจารณาดูตัวเลขของลูกค้า ตัวเลขของหุ้นส่วนของคุณ หรือจะเป็นคนรักเพื่อนสนิท ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิด หรือจะให้เขาหยิบจับโชคให้ก็ได้นะคะ ทำให้ผลชัดเจนในเรื่องของโชคลาภ สำหรับสีโชคดีคือสีแดง สีเขียว สีชมพู เลขโชคดีคือเลข หนึ่งสี่สาม ค่ะ แนะนำเสริมดวงด้วยการสักการะไหว้พระแม่รัศมี เพื่อเสริมความสำเร็จและเสริมโชคลาภค่ะ ราศีต่อมานะคะก็คือผู้ที่เกิดราศีกัน ช่วงนี้ดวงเปิดดวงปังมากเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าคุณจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจอยู่บ้าง แต่คุณก็สามารถผ่านพ้นมันไปด้วยดี นอกจากนี้นะคะ ดวงดาวรายได้ยังส่งผลทำให้คุณมีเกณฑ์ที่คล่องตัวขึ้น และที่สำคัญดวงดาวแห่งโชคลาภยังหนุนดวงชะตาของคุณอีกต่างหากค่ะ ดาวเจ้าเรือนลาภะสถิตอยู่ในเรือนมรณะ พอฟังอย่างนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะ มรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงหรือมรดก หรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มตัวเลขพวกนี้จะทำให้คุณมีโชคใหญ่ ก็ลองพิจารณาดูว่าถ้าคุณไปเยี่ยมผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาล ลองพิจารณาเลขห้องหรือว่าเลขเตียง ถ้าไปงานศพก็ลองพิจารณาดูอายุวันเดือนปีเกิดของผู้เสียชีวิตค่ะ ตรงนั้นจะทำให้คุณมีโชคใหญ่ เรียกว่าแบบฉับพลันกันเลยทีเดียว สีโชคดีของคุณคือสีชมพู สีเหลือง สีฟ้า เลขโชคดีของคุณคือเลข สาม สอง หก แนะนำหาโอกาสทำบุญบริจาคผ้าขาวห่อศพบริจาคโลงศพจะได้เป็นการแก้เคราะห์เสริมดวงชะตาค่ะ